การมาประพฤติปฏิบัติก็คือมาฝึกหัดจิตฝึกหัดใจ ของตัวเอง แต่ก่อนยังเป็นจิตใจของฆราวาส เป็นบุคคลธรรมดามาจากสิ่งต่างๆมาจากต่างบิดามารดาจากต่างบ้านต่างเมือง เมื่อเราเข้ามาอยู่ในวงการของพระพุทธศาสนา ต้องอาศัยการสำรวมระมัดระวัง ดังในด้านข้อวัดปฏิบัติก็มีบรรดาพระเจ้าพระสงฆ์สมรวมมานานแล้วบางคน เขาเสียวจริตนิสัยเก่าว่าได้ต้องเปลี่ยนแปลงใหม่ ให้ถูกต้องตาม พุทธประเพณีของพระพุทธองค์ เพราะพระพุทธองค์นั้นทรงพยายามปรับปรุงจริตนิสัยของ พระองค์เองซึ่งเป็นฆราวาส ให้เป็นภิกษุสามเณรมี หน้าที่ที่จะประพฤติปฏิบัติฝึกหัดจิตใจของตน มีการสำรวมระมัดระวัง สำรวมทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทั้งสี่ห้าอย่างนี่แหละ ซึ่งเป็นของมีประจำอยู่แล้วทุกคน เขาจะปล่อยไปตามสัญญาอารมณ์ต่างๆนั่นบ่ได้ ต้องให้สำรวมระมัดระวังที่หน้าอยู่ในตัวของตัวเอง ว่าจิตใจจะต้องคิดแบบไหนทำแบบไหน กายทำแบบไหนวาจา หมดทุกอย่างทั้งอายตนะทั้งหก เพื่อให้มันเป็นภิกษุสามเณร บรรดาญาติโยมผู้ที่มีศรัทธา เป็นบิดามารดาเป็นญาติพี่น้อง หรือเป็น ญาติของเฮาเป็นผู้ที่มีศรัทธาเอามาบวช ให้ถูกต้องตามพระพุทธศาสนา ซึ่งพระพุทธองค์ท่านบัญญัติแล้วหลายพันปีมาแล้ว ผู้ที่มาประพฤติปฏิบัติแต่ก่อนก็มีจำนวนมากผ่านไปก็หลาย แต่ตอนนี้สำหรับบรรดาพวกเขาก็มาตั้งอกตั้งใจว่าจะมาประพฤติปฏิบัติ ฝึกหัดบวชตั้งแต่เมื่อนี้ละไป เออบวชเป็นสามเณรบวชเป็นภิกษุสามเณร บวชเป็นภิกษุ มันมีข้อวัดปฏิบัติ อยู่หลายอย่างตามหลักการของ พระพุทธองค์ซึ่งว่างมาแล้ว หลายพันปีมาแล้ว ได้แก่การฝึกหัดจริตจิตใจจิตใจของเฮานี่ให้เป็นพระเป็นสงฆ์ แต่ก่อนเป็นฆราวาสตอนนี้สิเป็นพระเป็นสงฆ์นี่แหละ ต้องมี การสำรวมระมัดระวัง ทั้งกายทั้งวาจาในด้านจิตใจ ให้เป็นผู้มีจิตใจอันสมบูรณ์แบบ บ่ได้ส่งไปตามสัญญาอารมณ์เก่าๆสิ่งที่สัญญาคุก ที่อยู่ในจิตใจเข้ามาหลาย มาหลายชาติเพราะว่าจะชาติเดียวต้องหลายชาติมาแล้ว บางคนอาจจะมาเกิด ยังร้อยเทือพันเทือก็เลย ถ้าหากว่าพระพุทธหัดดัดแปลงแก้ไขจริตนิสัยจิตใจตัวเอง ผมก็ปล่อยไปตามยถากรรม เป็นการสร้าง สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาทับถมตัวเองสร้างบาปสร้างกรรมมานับประการ ฉะนั้นในระยะที่เฮามาเป็นพระมาเป็นสงฆ์ ก็ให้สมควรว่าเป็นพระพระคือเป็นผู้สงบ สำรวม มาระวังในกายวาจาและจิตใจของตน นี่พระพุทธองค์ท่านสอนมานานเลยว่ามันสอนใหม่ๆสอนมาแล้วสองพันกว่าปีมาแล้ว เมื่อ คนจะมาจากชั้นไหน หมู่ใด เริ่มมาตั้งแต่พระราชามหากษัตริย์ มาจนถึง ตามลงมาเรื่อยมาจนถึง บุคคลปุถุชนของบ้านของเมือง ให้ประพฤติปฏิบัติเป็นอันเดียวกัน ในระยะโลกปัจจุบันนี่มันยังมีเหตุการณ์หลายอย่าง ซึ่งมีผู้คิดว่าดีเพื่อจะมาทำลายชีวิตจิตใจของคน ก็เรียกว่าเป็นคนต่างชาติต่างภาษา ซึ่งเขาไม่รู้เรื่องของเขา ซึ่งเห็นว่าประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่มี พระพุทธศาสนา แทรกสิงอยู่ในจิตในใจ เขาก็มาหาการทำลาย เดี๋ยวก็เอายาต่างๆยา รอยอันพันแนวมาฝึกหัดชีวิตจิตใจให้เปลี่ยนแปลงไป กลายเป็นบ้าเป็นหัวไปแบบนี้กลายเป็น บ่ให้มีบ่ ให้ระลึกถึงคุณของบิดามารดาของญาติพี่น้อง ว่าจะคุณของไผหรอกเป็นไปตามจริตนิสัยยามันเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงจิตใจของคนให้เป็นไปในทางที่ไม่ดีเรียกว่าเป็นบ้าง่ายๆจำได้ไหมขาหัดพอหัดแม่ก็ไม่ขาหัด ตัวเจ้าของเองก็นี่ ผู้ใดมาใส่แน่เลยทำร้ายไปเลยว่าจะบาปจะกรรม ทำไมจิตใจมันเห่อเหินไปเยอะไปย่านไปในด้านฝ่ายไม่ดี เพื่อเขา ไม่อยากให้การประพฤติปฏิบัติในด้านศาสนาดี ให้เป็นไปในทางดีหาทางทำลายในด้านจิตใจ ถ้าพูดกันตามภาษาง่ายๆก็จะว่าเขามาลบ การลบกันจะต้องต้องใส่ปืนใส่หอกใส่ดาบ ใช้ลูกระเบิดทำลายกันบัดนี้พอทำลายจิตใจเอาเลย หาเนี่ยมาให้กิน นึกว่าเป็นยาพิเศษยาดี ง่วงนอนก็บ่ง่วงเรียนหนังสือก็เก่งลูกนั่นวิธีแล้วก็เขาสิว่ากันไป เดี๋ยวนี้โลกต่างๆมันแข่งกันนี่ แม้แต่แค่ในด้านเศรษฐกิจเรื่องเงินเรื่องทองมันก็แข่งกัน หาทางมาทำลายอยู่เรื่อย ประเทศไหนเห็นว่าสิดีก็กันแล้วก็หาสิ่งที่มาทำลายให้เป็นไปในทางต่างๆนี่เรียกว่าลบกันแบบละเอียด ฉะนั้นบรรดาพวกเขาผู้ที่มาประพฤติปฏิบัติในด้านศาสนาเนี่ย ต้องยึดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นหลักเป็นหลักจิตหลักใจ จิตใจเฮาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้หรือ เมื่อเรามาสิเปลี่ยนว่าได้ คือว่าจิตว่าใจคือธรรมชาติรู้แท้จริง ซึ่งสิงอยู่ในร่างกายของเฮา แต่มันเป็นนามธรรมมองไม่เห็นชัด นอกจากผู้ประพฤติปฏิบัติ ที่รู้ถึงจิตใจตัวเองแล้ว คนที่มองเห็นเป็นของละเอียดอ่อน ฉะนั้นบรรดาทุกคนที่เกี่ยวมาประพฤติปฏิบัติต้องพยายามฝึกหัดจิตใจตัวเอง ให้มันเข้าถึงศีลเข้าถึงธรรม ให้เป็นศีลเป็นธรรมแล้ว ที่มองทะลุภูโป่งไปทางล่าง ว่าเฮามาจะใส่ยังมาเกิดเป็นคน มาจากชาติใดภพใด ได้สร้างบาปสร้างกรรมมาหน่อยหลายปานใด ตัวเจ้าของเองที่รู้ขึ้นมาเอง ว่าจะเฮาพยายามฝึกหัดจิตใจให้อยู่ในความสงบ จะเรียกว่าเป็นสมาธิ ผู้ใดก็มีหน้าที่ที่เห็นได้หมดทั้งนั้น ผู้ที่มาบวชนี่ก็จะเคร่งครัดไปอีกอย่างหนึ่ง พวกว่ามาบวชเป็นฆราวาสญาติโยมก็ฝึกหัดได้หมด ฝึกหัดจิตใจก็ได้ปล่อยไปตามสัญญาอารมณ์ ในระยะนี้เฮาก็ปล่อยจิตใจไปตามสัญญาอารมณ์ต่างๆเนี่ยอยากคิดอยากได้นั่นอยากได้นี่ โม่โม่ได้ตามที่เฮาคิดได้เอาไป ตกหลอกตีซึ่งหนึ่งว่าต้นสะดมลอยอันพันประการ เอามาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องทางละ โดยว่าได้คำนึงถึงว่าบาปเป็นยังไงบุญเป็นยังไงยังไม่เห็นตัวมัน ถ้าหากมาประพฤติปฏิบัติเข้าถึงจิตใจได้แล้ว อันนั้นบาปบุญคุณโทษเขาจะหัวจักหมด เขาจะค่อยแก้ค่อยไข แก้ใจเจ้าของมันไม่ได้แก้ผู้อื่น แต่เรื่องธาตุขันธ์ข้างนอกมันเป็นมูลมรดกของบิดามารดาด้วย เนื้อหนังมังสังเอ็นกระดูกหมดทั้งตัว แต่มูลของเฮานี่ มีแต่ธรรมชาติของจิตอย่างเดียว เฮาฝึกหัดจิตดีแล้วร่างกาย หมดทั้งก้อนก็เลยดีไปนั่น ผู้ที่มีคุณหลายอย่างโลกที่เขานิยมกันอย่างพระเจ้าแผ่นดิน พระราชามหากษัตริย์ นั่นก็โดยฐานะของที่เกิดของพระมดี ที่นับถือว่าเป็นผู้ใหญ่ แต่นี่สำหรับพระเจ้าพระสงฆ์ผู้ฝึกหัดจิตใจให้ดี พวกเรานั่นก็ต้องมาเคารพ โม่พระเจ้าพระสงฆ์ผู้คนประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นี่จิตใจเป็นศีลเป็นธรรม อันนี้มันเลิศเลิศโคพวก ที่โลกเขานิยมกัน พระพุทธองค์เป็นใหญ่ขโมมัดทั้งหมื่นโลกธาตุ ว่าว่าจะโลกมนุษย์เทวโลกพรหมโลก หลายโลกทั้งหลายแหล่ต้องมาเคารพนอบน้อมในการประพฤติปฏิบัติของพระองค์ นี่พระพุทธเจ้าเพิ่นประพฤติปฏิบัติมาก่อนพวกเขามาแล้ว หลายชาติหลายภพแล้ว แต่ในบรรดาพวกเขาก็พยายามตั้งอกตั้งใจมาเพื่อจะมาประพฤติปฏิบัติ ตัวเองยกขึ้นมาให้เป็นเณรยกขึ้นมาให้เป็นพระ ถ้าเป็นพระแล้วเป็นของเลิศเลิศกโมมัดทั้งโลก เลิศเลิศก็เทวดาอินทร์พรหม ในบรรดาที่โลกทั้งหลายแหล่ โลกต่างๆเหล่านั้นเป็นที่อยู่ของจิต ผู้ที่ไปตกนรกเปรตเป็นเปรตเป็นอสุรกายกำเนิดเขาจะได้ทาน อันนั้นก็ไปจากจิตดวงเดียวนี่แหละ ถ้าเขาหมดดีก็ต้องไปโลกโลกโน้นนั่น พระเจ้าแต่งมาแล้วนรกก็แปดหลุมหลุมน้อยหลุมใหญ่ เป็นเปรตเป็นผีเป็นยักษ์เป็นมารเป็นสิงสาราสัตว์ทุกประเภท ก็ไปจากจิตใจของเฮาเนี่ย ถ้าเฮาฝึกฝึกหัดจิตใจให้เป็นพระ สมกับคือไม่ว่าสิสมมติจะเป็นพระ ร่างกายก็เป็น ก็เลยจะกลายเป็นพระจิตใจก็เป็นพระเป็นสงฆ์หก นี่ก็เป็นจิตใจใหญ่กว่าหมู่มัดของโลกที่โลก นี่จิตใจที่ใหญ่ที่สุดที่ในโลกนี่แค่จิตใจของพระพุทธองค์ เป็นธรรมว่างธรรมะ คำสั่งคำสอนไว้ให้แก่โลกไปประพฤติปฏิบัติฝึกหัดเรา ฝึกหัดเอาใจเจ้าของอย่างเดียว ร่างกายกับพ่อเป็นไปนั่น ร่างกายเนี่ยเป็นมูลของบิดามารดา วัดทั้งก้อนดินน้ำลมไฟ ธาตุทั้งหก ธาตุทั้งสี่ธาตุทั้งหก สิ่งที่มีรูปก็มีสิ่งที่ไม่มีรูปก็มี แต่ว่าเรื่องของ ด้านจิตใจนี่เป็นของสำคัญ เข้ามาเนี่ยเพื่อที่มาฝึกหัดจิตใจฝึกหัดวัดปฏิบัติ ฝึกหัดการกระทำการพูดการจาทุกปฏิกิริยาแม่นมัด เป็นหน้าที่ที่ให้จะต้องแก้ไขตัวเอง ฝึกหัดเจ้าของนี่ให้เป็นพระให้เป็นเณร พวกฆราวาสญาติโยมเราก็ฝึกหัดได้ ถึงแม้ว่าเป็นนาคเป็นโยมก็ฝึกหัดจิตใจให้เป็นพระเป็นสงฆ์ มีความมีความเมตตากรุณาเมตตาในบรรดามนุษย์ชาติทั่วกันหมดทั้งโลก หมดทั้งสิงสารสัตว์ซึ่งมีชีวิตวิญญาณ มีความเมตตาสงสารช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมเขา ว่าไปเบียดเบียนเขาว่าไปทำร้ายเขาว่าไปวิจาอาฆาตเขา ก็เรียกว่าเป็นจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศล จิตใจที่เป็นศีลเป็นธรรม นี่หากพยายามไม่ว่างฝึกหัดอะไรฝึกหัดใจ ซึ่งเป็นของนี้อยู่ในตัวของเฮา ที่ยกระดับเจ้าของให้เป็นคน ภูมิใดขั้นใด ที่ไปอยู่โลกน้อยใหญ่ พระพุทธองค์เพิ่นแจกแจงไว้หมด พวกนรกวิถีก็จะไปสั่น พวกเปรตพวกผีพวกยักษ์พวกมารสิงสาราสัตว์ อยู่น้ำอยู่บกอยู่มีขาหน่อยขาหลายอยู่บ่มีขาก็ไม่รู้บ่อยาก ล้วนแต่มีจิตใจที่ แต่ว่าเป็นไปจากคนเนี่ยโดยมาก ถ้าผู้ใดคิดใจหนักไปทางไหนมันก็ดึงเจ้าของไปทางนั้น นี่เฮาอยาก ทำให้จิตใจของเฮาเป็นศีลเป็นธรรม พยายามฝึกหัดจิตใจตัวเอง ให้มีสติความระลึกรู้ รู้จิตใจให้ใจมันมาอยู่ในตัวเจ้าของหลาย เดี๋ยวนี้ใจมันแล่นเหาะแล่นหอบไปทุกคนทุกแห่ง อยากได้อะไรก็วิ่งไป เจ้าของว่ามีก็ไปจบไปวัดไปชีที่นี่ว่าต้นสะดงเขาก็มี อันนี้เรียกว่าฝึกหัดจิตใจก็ดี เป็นการทำลายเจ้าของ เมื่อไปทำลายคนอื่นผลมันก็สะท้อนกลับมาถึงตัวของเฮาหนีว่ามันจะไปทางอื่น เพราะเฮาเป็นผู้ตัวเหตุตัวกระทำแต่ถ้าจับต้นไม้มันยกกันในใบมันก็ล้นลงรอบๆการลบล้มพัดไปก็บ่ไกลเท่าไหร่ มันบ่ได้ล้นล้นขึ้นไปทั้งฟ้ามันจะล้นลงดิน ดูดินมันดูดลงนี่ ลักษณะที่ใจก็อย่าง ถ้าหากว่าประพฤติปฏิบัติเป็นศีลเป็นธรรมแล้ว เฮาแก้เอาฝึกหัดเอาดัดแปลงเอา เมื่อมันเกิดเป็นศีลเป็นธรรมก็แล้วมันสิแสดงให้เห็นเนี่ย ใจเนี่ยเขาได้ยินแต่สื่อมันซื่อ ตัวจริงมันก็มีอยู่ ตัวจริงมันใส่ก็อยู่ในตัวเฮา เฮาไปยังว่าเห็นมันแรงไปทางอื่น แรงไปตำนั่นตำนี่อยู่ เป็นสัญญาอารมณ์ หัวหอบลุกลงกลายเป็นโรคประสาทกลายเป็นบ้าอะไรบางคน นั่นมันแรงจากนอกแล้วมันก็อยู่ในตัวเจ้าของอีก ฉะนั้นต้องพยายามฝึกหัดเอาใจเจ้าของไปให้อยู่กับตัวของเขา อยู่นานๆมีสติสังวรระมัดระวังอยู่ คนในสำรวมเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจ ของห้าหกอย่างเนี่ยมันพาไป ถ้ามันอยู่ในตัวเจ้าของมันได้ดีแล้วเออ นั่นแหละมันจะมารู้ความจริงของตัวเจ้าของอยู่ ว่าเฮามาจะเสียแล้วมาเกิดเป็นคน เกิดกับว่าไปเกิดเป็น ผู้มังมีที่สุดเศรษฐาเศรษฐีมหาบดี หรือว่าไปเกิดน้ำพระเจ้าแผ่นดินองค์นั้นองค์นี้ มาเกิดอยู่น้ำบ้านน้ำเมือง แล้วผลมันเป็นยังไงเป็นหน้าที่ของเฮาที่มาสำรวจให้ตัวเจ้าของเอง แล้วก็แก้จิตใจเจ้าของอยากให้เป็นคนดีคนดี เมื่ออยู่เป็นฆราวาสก็ต้องให้มีฆราวาส พระพุทธองค์ก็สอนไว้ให้มีศีลห้าประจำ สำหรับฆราวาสญาติโยม สำหรับจะเป็น แม่ขาวหรือเป็น เป็นเณรก็ต้องมีศีลสิบแม่ขาวก็มีศีลแปด นี่ถ้าว่าศีลนี่ก็เป็นข้อห้าม ส่วนพระส่วนพระเจ้าพระสงฆ์มีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด นี่ถ้ารวมแล้วว่านี่แล้ว มันก็เป็นไปไม่ได้ มันจะถือเหลืองห่มเหลืองโกนหัวโกนคิ้วแล้วก็เป็นพระ จิตใจยังเป็นอย่างอื่นอยู่ นี่เขาต้องสอนเอาใจเจ้าของ ให้เป็น เป็นได้หมด ว่าอะไรมันควรอะไรบ่ควรมันโลกเขานิยมกันอยู่ในปัจจุบัน อันไหนบ่ดีเขาจะได้ไปเฮ็ดเขาจะได้ทำให้งดให้เว้น นี่เป็นหน้าที่ของของพวกเขาที่มาฝึกหัดจิตใจตัวเอง ให้เป็นพระเป็นสงฆ์ให้เข้าใจไม่ใช่ เพราะฉะนั้นมานุ่งนุ่งเหลืองห่มเหลืองสิเป็นพระม้วนเป็นเนี่ย เป็นตั้งแต่รูปร่างแต่จิตใจแล้วว่าเป็นต้องแก้ไขใหม่ สอนของใหม่ ถ้าเอาธรรมะของพระพุทธองค์เข้ามาแทรกสิงเข้าในจิตในใจของตัวเอง เพื่ออยากให้เป็นพระอยากให้เป็นสงฆ์อยากให้เป็นคนดีคนดี โลกต่างๆนั้นเป็นที่อยู่ของจิตของมนุษย์เท่านั้น เริ่มตั้งแต่เทวโลกพรหมโลก โลกขั้นต่ำก็ตั้งแต่อบายโลกลงไปหรือเปรตพวกสิงสารสัตว์ทุกประเภท สามารถเป็นคนแล้ว แต่พอเป็นคนใน ในรูปร่างแต่จิตใจอาจจะเป็นไปอย่างอื่น แล้วก็เปลี่ยนกันเรื่องเที่ยวเกิดเที่ยวตายเที่ยวเกิดเที่ยวตายกันนี่ จักอะไรครับอะไรกันหลายล้านหลายโกดนับก็เลย แต่มันกระดูกว่าเปลี่ยนเป็นดินมันก็ติดกองกองภูเขาไหนแต่ละคน เขาจะมองเห็นไม่สิ่งเลย เพราะแม้ว่าจะเป็นคนชาติเดียวตายเลย มันอยู่กับการฝึกหัดอบรมจิตใจของตนเป็นหลัก ฉะนั้นพระพุทธองค์จึงสอนไว้ ในพระไตรปิฎกแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ เพื่ออยากให้โลกทั้งหลายแหล่เอาน้ำไปใส่ไปประพฤติปฏิบัติ ฝึกหัดดัดแปลงแก้ไขจริตนิสัยตัวเอง นี่เพิ่นสอนไว้อย่างนี้ เพิ่นได้ไปเสวยผลของมันได้ บรรดาผู้ที่ประพฤติปฏิบัติอยู่ในโลกปัจจุบัน แต่ยังมีจำนวนหลาย แต่ว่าบางคนบ่ได้สนใจในด้านการฝึกหัดจิตใจ หาเอาแต่สิ่งภายนอกสิ่งโลกเขานิยมกัน หาเงินหาทองหาสิ่งนั้นสิ่งนี้ หาบ่ได้ก็จกลักที่สิ่งอื่นเล่าพ้นสะบนไป ของพวกนี้ไม่ใช่ทำลายของเขาเอง เอามาแสดงจะเป็นหนี้เขาเท่านั้น แต่ว่าเขาเป็นผู้เอามาเอง เขาสิใส่ว่าใส่มันจะเป็นหนี้เขาอยู่ตลอด ตกลงกับมูลกันอยู่ในโลกมนุษย์ ฉะนั้นต้องผู้ที่ต้องการอยากยกระดับฐานะของจิตให้สูงขึ้นก็โลกมนุษย์ ไปอยู่โลกใหม่ มวลมัน มีความสนุกสนาน สุขสันต์มีความสว่างสว่าง อันนั้นนี่ยุปตระยอพรรษาไปหมด ให้เราพยายามฝึกหัดดัดแปลงฝึกหัดจิตใจเอาให้มันได้ พวกฆราวาสญาติโยมก็ฝึกหัดได้พระเจ้าพระสงฆ์ก็ฝึกหัดได้หมด เพราะของเรานี่มันมันอยู่กับตัวของเรา ให้ร่างกายก้อนหนึ่งธาตุสี่ขันธ์ห้า อันนี้เราเป็น ก้อนในก้อนพระไตรปิฎกเลย แต่คนเราไปหาจิตใจสิ่งมองเห็นอยู่ ธรรมะว่าหาจะได้เห็นออกมาเกิดขึ้นมานี่หรอก ไม่ได้ไปหาได้ทอง ทองน้ำตำรับตำราผู้เขียนไว้จะเนียนจะว่าเนียนเนี่ย แต่แล้วตัวจริงมันอยู่ในตัวของคน เขาค้นมันมันก็เห็น ถ้าหากจิตใจมีความสงบสงัดเป็นสมาธิ ถ้าจิตใจว่าเป็นสมาธิว่าเห็นเนี่ยแล้วนี่ นี่จะแลนแบบข้างนอก อยู่ทั้งวันทั้งคืนนอนอยู่กับ ฝันในตัวที่ตัวเด่น บางคนก็เลยเป็นบ้าเป็นหัวตายแบบนี้ ของเรานี่ว่ามันของใครตายด้วยกำลังจิตใจแบบนี้ เนี่ยพากันพนิพพานกัน นี่ละแนะนำมาเพราะเป็นแนวทาง ขอให้บรรดาทุกท่านทุกคนจงน้อมนำไปโยนิโสมาสิการไถ่ควรเมืองเอา ถ้าหากเข้าประพฤติปฏิบัติได้ก็เรียกว่าเข้าหัก ตัวของเขาเองเมตตา ตัวของเขาเองสงสารตัวของเขาเอง ถ้าเขาว่าประพฤติปฏิบัติไปตามหลักธรรมคำสั่งคำสอน ของพระพุทธองค์ก็เรียกว่ามาทำลายเจ้าของเอง ทำลายทั้งหมู่ทั้งคณะเรื่อยไป นี่ให้พากันต่อสนิไปให้มีความสุขความเจริญนะละบัดนี้